ไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ ไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ ไม่ตามรู้ ไม่ตามใจกับ ทุกๆอารมณ์นะครับรู้อารมณ์ก็ไม่ตามรู้ นะครับรู้ใจก็ไม่ตามใจเพราะว่าการ ตามรู้ตามใจนี่เขาเรียกว่า ตามตัณหา นะครับตามความทุกข์ ฉะนั้นการที่เราจะไม่ ตามตัณหาไม่ตามทุกข์ก็โดยการไม่ตามรู้ เพราะรู้แล้วมันเป็นตัณหา นะครับเราก็เลยไม่ตามรู้ หรือว่า ตามใจเพราะว่าถ้ารู้แล้วถ้าเราไปตามใจมันจะพอใจและไม่พอใจ ไปเพลินไปอยากไปใคร่ไปปรุงแต่งเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน เป็น เรื่องราวนะครับ ฉะนั้นการที่เราไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ ทำให้ไม่มีเรื่องนะครับทำให้ไม่มี ตัวตนสัตว์บุคคลเกิดขึ้น นะครับ ทางใจ นะครับเพราะว่าการที่เราไม่ตามรู้ไม่ตามใจทุกข์ก็เลยไม่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นการที่เราถึงที่สุดแห่งทุกข์ นะครับที่สุดแห่งทุกข์ก็คือ ไม่ตามรู้ไม่ตามใจ นะครับเพราะว่า ถ้าเรายังรู้อยู่ยังไม่ดับรอบ นะครับมันก็ยังทุกข์อยู่ ยังมีเชื้อยังมีเพลิง ทุกข์อยู่ ฉันก็เลยให้ดับโดยการที่ว่าไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ นะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจมันก็เลย ไม่ต้องเกิด นะครับเกิดความทุกข์แล้วก็ไม่ต้องดับ นะครับไม่มีการเกิดการดับ ไม่มีการไปการมานะครับไม่มีการฟูการแฟบ ไม่มีความยินดียินร้าย นะครับไม่สุขไม่ทุกข์ นะครับไม่ต้องบวกลบ ไม่ต้องคูณหาร ไม่ต้องคอย ปรุงแต่งนะครับก็เรียกว่า ไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ นะครับเป็นวิสังขาร ไม่มีการปรุงแต่งด้วยความรู้ ด้วยความ เข้าใจ ด้วยความเชื่อด้วยความต้องการด้วยความยึดความอยากด้วยอวิชชา ฉันก็เลยไม่ตามรู้ไม่ตามใจนะครับเป็นการ ทอดทิ้งนะครับเป็นการตัดทิ้ง เป็นการละทิ้ง นะครับไม่ต้อง ครอบครอง นะครับไม่ต้องครอบคลุม นะครับไม่ต้องคอย ยึดติดยึดถือยึดมั่นอยู่กับความรู้ความเข้าใจนะครับหมดความรู้หมดความเข้าใจ มันจบให้กับ การติดต่อติดตามหรือว่าการ ถูกใจผิดใจ นะครับความดีใจเสียใจสุขใจทุกข์ใจนั่นเอง ไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ก็เลย ไม่เกิดปัญหาไม่เกิดตัณหาไม่เกิด เรื่องราว นะค ไม่ตามรู้ไม่ตามใจ เพราะทุกครั้งที่เราตามรู้นะครับมันไม่จบ ปัญหาที่จบไม่เจอ มันเกิดดับเกิดดับไม่สิ้นสุด หรือว่าการที่เราตามใจมันเสนอสนองมัน ไม่สิ้นสุด ดังนั้นการที่เราหยุดเสนอสนอง หยุดเกิดดับหยุดปรุงแต่งโดยการไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ ทั้งภายในภายนอก อดีตอนาคตปัจจุบัน เกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึก ความคิดจิตใจความรู้ความเห็นความเข้าใจ จะเป็น วัตถุกรรมพสุกรรมกิเลสกรรม เป็นกรรม เฉยๆเป็นกิเลสเฉยๆเป็นวิบากเฉยๆก็ ไม่เอานะครับมันก็เลยไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ไม่ต้องมัวแต่เฉยอยู่นิ่งอยู่หรือว่ายึดอยู่ กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะครับก็เลย ไม่ตามรู้ไม่ตามใจซะก็หมดเรื่องนะครับก็เลยไม่เป็นต้นเรื่อง ไม่เป็นต้นเหตุ เพราะว่ายังมีต้นเรื่องต้นเหตุอยู่มันจะอาบัติไม่อาบัติ มันจะสมหวังผิดหวังอยู่เรื่อย มันจะสุขกับทุกข์มันจะ ยินดียินร้ายนะครับมันเป็นไปเป็นมาและเป็นอยู่เรื่อยหมด กับตัณหาหมดกับทุกข์ นะครับ ไม่ต้องคอย มรรคผลหรือว่า เกิดมรรคเกิดผลอยู่เรื่อยนะครับมันก็เลยดับมรรคดับผลก็นิพพานก็ว่าง ถ้าเรายังเจริญมรรคเจริญผลอยู่มันก็จะวุ่นวาย นะครับวุ่นวายเพราะว่ามัน มีเหตุมีผล ซึ่งธรรมะมันต้องเหนือเหตุเหนือผล ก็คือ ไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ นะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ก็เลยไม่ต้องอ้างเหตุอ้างผล นะครับมันก็ นิพพาน นะครับก็คือว่างไปเลย ว่างไปดับไป นะครับสิ้นสุดไปแต่ที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งโลก นะครับมันก็จบ รู้จบใจ นะครับสิ้นสุดการรู้สิ้นสุดทางใจ นะครับ ฉะนั้นก็เลย ไม่ตามรู้ไม่ตามใจ นะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจ เพราะว่าถ้าตามรู้ตามใจแล้วมันบริหารจัดการกันไม่จบสิ้น นะครับเพราะว่ามันมี การปรุงแต่งมันมีเหตุมีผล มีเหตุว่า มีเหตุมีเหตุผลซึ่งมันไม่จบ ฉะนั้นก็เลย จบได้โดยการไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ไม่ตามรู้ไม่ตามใจมันก็เลยไม่มีฉาก นะครับไม่มีตอน นะครับไม่มี การเกิดขึ้นของ สัญญาจิตนาปัสสมนสิการ ไม่มีการเกิดขึ้นของจิตมโนวิญญาณ นะครับไม่มีการเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องเป็นอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน หรือว่าความทุกข์ ไม่มีนะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจ เพราะว่าถ้ายังตามรู้ตามใจอยู่มันก็จะ คอยตั้งคอยจดจ่อจดจ้อง คอยที่จะเอารู้เอาเห็น เอาเข้าใจเอามัน จะเอามันเอากูเอามึงเอาสูเอาเราเอาเขาอยู่ มันไม่สิ้นสุด ฉะนั้น การที่จะสิ้นสุดได้ ก็เลยไม่ตามรู้ ไม่ตามใจนะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ใครๆอะไรอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร นะครับก็เงียบ นะครับเมื่อไม่ตามรู้ไม่ตามใจมันเงียบ มันวิเวกมันสงัดสงบ มัน ว่าง นะครับเขาเรียกหมดเวทนา หมดเวทนาหมดตัณหา นะครับหมดทุกข์ นะครับ ฉะนั้นก็เลยดับเย็น นะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจนี่มันจะดับเย็น นะครับดับเย็นดับสนิท ดับไม่มีเหลือ นะครับ มันหมดตัว หมดตนหมดคนหมดสัตว์ นะครับ ไม่ตามรู้ไม่ตามใจนะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจ เมื่อไม่ตามรู้ไม่ตามใจก็ไม่มีอันเป็นไป นะครับไม่เกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ นะครับ เพราะว่าที่เราเกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งความฝันและความเป็นจริงนั้น ก็เพราะว่า ตามรู้ตามใจ ซึ่งการตามรู้ตามใจนี่มันจะ สร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ ไปเสพไปเสวย นะครับไปจมไปแช่ไปหมกมุ่นปรุงแต่ง อยู่กับเวทนาที่เร่าร้อน อยู่กับกรรมที่เกิดไม่สิ้นสุด วิบากที่ไม่จบ หรือว่ากิเลสที่ เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นก็เลยไม่ตามรู้ ไม่ตามใจ นะครับ เมื่อไม่ตามรู้ไม่ตามใจก็จบได้ นะครับจบการปฏิบัติจบกรรมจบกิเลสจบวิบาก จบใจได้จบวิญญาณจบมโนได้ จบธาตุจบธรรม นะครับจบวิญญาณจบนามรูปได้ ไม่ตามรู้ ไม่ตามใจนะครับไม่ตามรู้ไม่ตามใจ เพราะทุกครั้งที่เราไม่ตามรู้ไม่ตามใจมันก็ว่างสว่างสงบเย็น ถ้าเราตามรู้ตามใจมันก็วุ่นวาย มันก็เอะอะลังเลสงสัย นะครับ เพราะว่าที่เรา จบได้จบเป็น นะครับ มันก็เลย ไม่ต้องทำอะไรเพื่ออะไร นะครับ ไม่ต้องปรุงแต่งนะครับ ไม่ต้องเดือดร้อน นะครับ ไม่ต้องทุกข์ร้อน ฉะนั้นก็เลยดับได้ หยุดได้เย็นได้ นะครับ ไม่เหนื่อยหน่าย ไม่ยากไม่ลำบาก ดับนะครับ ดับ ฉะนั้นให้ดับไว้ก่อนปลอดภัยที่สุด นะครับ ดับไว้ก่อนปลอดภัยที่สุด ถ้าเราไม่ดับเราก็จะดิ้นรน นะครับ ดิ้นรน ไปเรื่อยนะครับ ใจที่มันดิ้นรนนี่มันก็ เป็นทุกข์ นะครับ ดิ้นรนแล้วมันก็เกิด สติแตก สติแตก ใจแตก ฉะนั้นการที่เราไม่ตาม รู้ไม่ตามใจ ใจไม่แตกมันก็จะมีสติ มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีวิชา มีวิโมกข์วิมุตติ นะครับ มีสุญญตา อยู่แล้วเลย ฉะนั้นการที่เราไม่ตามรู้ไม่ตามใจเนี่ยใจไม่แตก ไม่ต้องมาทุกข์ใจเสียใจ ไม่ต้องมีอาการทางใจ ไม่เป็นโรคทางใจ ไม่เป็นโรคทางวิญญาณนะครับ เพราะว่าเราไม่ตามรู้ไม่ตามใจ มันก็เลยหายนะครับ หายใจคล่อง นะครับ หรือว่าวิญญาณไม่เล่ร่อน นะครับ ฉันไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ก็ได้สติ มีสมาธิ มีปัญญา มีวิชา มีความหลุดพ้น มีความไม่ ผูกพัน นะครับ ไม่หมกมุ่น นะครับ ไม่ปรุงแต่ง นะครับ ไม่ตาม รู้ไม่ตามใจ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ตามรู้ไม่ตามใจ จะได้สบาย นะครับ สบายใจ สบายดีนะครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรให้สะดุด นะครับ สัญญาณก็ชัดเจน นะครับ ชีวิตก็เลยสว่างไสว นะครับ ไม่คลุมเครือ ไม่เศร้าหมอง ไม่เร่าร้อน ไม่เดือดร้อน นะครับ เพราะว่าไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ให้เศร้าหมอง เพราะทุกครั้งที่เราตามรู้ตามใจมันเศร้ามันซึมมันเซ็งมันเบื่อ นะครับ มันเหงา มันหงุดหงิด มันรำคาญ มันฟุ้งซ่าน เจอการกระทบกระทั่งแล้วมันหวั่นไหว ถ้าเราไม่ตามรู้ไม่ตามใจมันไม่หวั่นไหว ไม่สะดุ้งไม่สะเทือน นะครับ ไม่วุ่นวาย ไม่ตอบสนอง ไม่เสนอสนอง นะครับ ไม่ตามรู้ไม่ตามใจนะครับ ไม่ตามรู้ไม่ตามใจ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ตามรู้ไม่ตามใจ